มาดูหมูตื่นกันเพิ่งลุกเลยเนี่ย ตื่นเช้าแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ จีโน่ครับ Good morning จีโน่ Good morning Good morning ว้าลูกชายลุกไม่ขึ้นเหรอครับ ลุกไม่ขึ้นเหรอไหน Good morning แล้ว ขึ้นมา Good morning ก่อน Good morning มามียัง ไหน โอ้โห ขอดูหน้าหล่อๆหน่อยสิ ขอดูหน้าหล่อๆหน่อยสิ Good morning Good morning อุ๊ย อุ๊ยนี่ไง หมีอยู่นี่ มามี Good morning ลูกแล้วลูก Good morning มามียัง เออเออเออ Good morning Good morning นี่แหละเนาะมามีชอบเวลาจีโน่ตื่นนอนตอนเช้าที่สุดเลยจีโน่จะตื่นมาแล้วก็ยิ้มยิ้มยิ้ม Good morning Good morning ตื่นมาก็ยิ้มหวานให้มามีเนาะ นะลูกเนาะชื่นใจจริงๆเลยครับ ชื่นใจจริงๆเลยไหนไหนดูสิ จีโน่ จีโน่ลูก มามีอยู่นี่หันหน้ามาสิ Good morning Good morning โอ้ยตายังลืมตาตุ่ๆอยู่เลย Good morning Good morning วาย วาย ไปละหันมาบ๊ายบายก่อนเร็ว หันมายิ้มหวานด้วยยิ้มหวาน ยิ้มหวานยัง เออยิ้มหวานยัง กิน กินนมดีกว่าเนาะ กินนมกันดีกว่าเนาะหิวนมป่ะลูก มัมมัมนมยัง หิวนมไหมคะ อู้ Good morning Good morning <laughs> อาตีน้อย Good morning ไปหม่ำนมดีกว่าไปบ๊ายบายยังครับ เงยหน้ามาบ๊ายบายเดี๋ยวนี้นะเงยหน้ามาบ๊ายบายเดี๋ยวนี้ บายบายครับผมไปหม่ำนมก่อนนะ นะครับ บายบาย Good morning Good morning Good morning.